แล้วก็จอครับก็มีผู้รักษาประตูครับส่วนหน้า Black Eagle ในวันนี้ผู้รักษาประตูเป็นเอกครับ ก็คนทำเกมแดนกลางเนี่ยจะเป็นบอยครับศูนย์หน้าก็จะเป็นเบลแล้วก็ทางด้านต้อมเนี่ยครับ เกมน่าจะสนุกและสูสีมากครับคู่นี้ ต้องบอกว่าเจอกันทีไรเนี่ย Black Eagle เนี่ยต้องบอกว่าเล่นได้ไม่เป็นรองครับการเจอทางด้านแสงหิรัญเนี่ยครับ น่าจะเป็นโอกาสที่ดีครับแหมทางด้านแสงหิรัญก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องล้างแพ้ให้ได้ครับ แต่ต้องดูครับเหมือน มันบางทีมันเหมือนเขาเรียกว่า บอลมันแพ้ทางกันอยู่ครับ เอาครับเวลาแรกเริ่มขึ้นครับเป็นทางด้าน Black Eagle นะเคลียร์ก่อนเลยครับ จบไปแล้วก่อนหน้านี้2คู่ครับ เป็นทางด้านรีเทิร์นเนี่ยโหต้องบอกว่าวันนี้นี่รีเทิร์นจริงๆครับ โดนนำ3-0กลับมาเสมอ 3-3 ครับแล้วก็คู่เมื่อจบไปสักครู่ตรงนี้นะครับก็เป็นเพื่อนอัสสัมเนี่ยชนะไป2-0ครับ
เอาละเกมในครึ่งเวลาแรกครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนครับนี่จ่าฝูงครับแสงหิรัญลงสนามเจอกับ Black Eagle ครับ Black Eagle ในช่วงหลังๆนี่ฟอร์มค่อนข้างจะดีครับเกมนี้มาเจอจ่าฝูงอย่างแสงหิรัญต้องเน้นครับ ถ้าพวกเขา ออกจากสนามคว้าน้ำเหลวออกไปเนี่ยถือว่ามีผลต่ออันดับตารางคะแนนครับเช่นเดียวกับแสงหิรัญครับน้องจ่าฝูงอย่างเพื่อนอัสสัมเมื่อสักครู่นี้ก็เอาชนะโกลเด้นบอยมาได้แล้วครับ กระโดดมาแล้วจังหวะสอง ไปเข้าจากด้านหลังครับตักลูกนี้พี่ตั้มกำลังจะเทคตัวโดนหนุนนิดนึงครับเสียฟาวเลยครับ เบล แม่สู้ครับบิ๊ก เก็บบอลอ้าวแล้วโอ้โหตรงกลางจ๊อบเสียบอลครับเบล จังหวะนี้ไปเล่นยากครับกิ๊กยิงโอ้โหยัง super save ครับ โอ้กิ๊กนี่ต้องบอกว่าเท้าซ้ายอันตรายจริงๆครับนี่ตอนนี้ต้องบอกว่า ถือว่าเป็นคนที่ยิงเท้าซ้ายได้ดีครับ เป็นกองหน้าที่เท้าหนักครับ เป็นดาวซันโวประจำทีมของทางด้านแสงหิรัญแล้วยิงโอ้โหเสาสองลูกนี้เล็กไม่ตรงกรอบครับ พยายามจะยิงหักข้อกับไปที่เสาไกลครับ เป็นตั้งเตะจากฝาประตูขึ้นมาครับติ บอยจับบอลแล้วหลุดออกข้างไปเองครับจังหวะนี้ จับบอลแรกไม่ดีครับ Black Eagle กิ๊ก ต้องระวังเท้าซ้ายของกิ๊กเลยครับพิษสงรอบตัวกิ๊ก เข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายเมื่อไหร่มีโอกาสที่จะ วางเต็มๆเนี่ยอันตรายครับ ทำประตูมาอย่างต่อเนื่องครับเกมที่แล้วแสงหิรัญต้องบอกว่าโอ้เอาชนะ บางลำเจียกมาแบบหืดกลับเลยครับ2-1ครับมาได้ประตูในช่วงท้ายเกมครับนาทีสุดท้ายครับ ก่อนที่จะเอาชนะไปได้2-1ครับ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ครับอย่างที่บอกครับ Black Eagle นี่ถือว่า อยู่อันดับบนตารางอยู่แล้วครับเจอกับจ่าฝูงอย่างแสงหิรัญครับเกมนี้ ต้องไม่ดีครับบิ๊กดักได้แล้วโยกไปทางขวาจ่ายแล้วกิ๊กจับเข้าซ้ายมันยังยิงไม่ได้ครับโอ้โหดูว่าเบลตามติดเลยครับ กิ๊กถ้าปล่อยให้มีพื้นที่ว่างเนี่ยอันตรายจริงครับ บิ๊กให้มากิ๊กแล้วยิงไกลดูครับโอกาสแรกเลยครับจังหวะนี้ ยังไม่ตรงกรอบครับสำหรับ แสงหิรัญ สี่ทิ้งบอลยาวขึ้นมาบอยมงตรงกลางเกอร์กระโดดมาไม่มีใครครับมดเก็บได้ทางขวา จังหวะนี้เล่นยากครับ ล็อกเข้าในไม่ผ่านแล้วแย่เขาได้เอ้าแล้วไปกักกันเองจังหวะนี้หลบเข้าในแล้วต้มฝากออกมาทางซ้ายบอยเอาแล้วเติมขึ้นมา Black Eagle จ่ายชันแลบแล้วไม่มีใครครับเกอร์หนุนมากิ๊กเอ้าจับบอลลูกนี้ก็ยังลั่นออกไปเองครับต้อง จับบอลจังหวะแรกไม่ดีแล้วเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับเกอร์จังหวะนี้เล่นต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับ พุ่งยาวมาก็ ให้มาตรงกลางตั้ม มองไกลแล้วเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาจ๊อบ บิ๊กปล่อยบอลไหลแล้วหน้าเพื่อนไม่รู้กันครับ จังหวะนี้กระโดดมาอ้าวเบลดูดบอลลงได้แต่ว่าก็ยังจับบอลแรงเกินไปครับให้ออกมาทางซ้ายครับเล็ก สายตัดกองหลังแล้วก็บิ๊กลูกนี้ไม่ทันครับน้ำหนักแรงไปหน่อยครับ ปุ่มย้อนกลับมาบอย ตอนนี้ เปิดลึกมาก็เข้าซองสบายครับ ดูเหมือนว่าวันนี้จะได้ผู้รักษาประตูตัวจริงกลับมาด้วยครับสำหรับแสงหิรัญครับ แล้วจังหวะนี้โอ้โหกรรมการให้ฟาวล์ครับ โอ้ไปดักจังหวะของกิ๊กไว้นิดนึงครับมาครับมีลุ้นเลยครับเหลี่ยมนี้เท้าซ้ายครับ
อสังหาหมู่บ้าน
ฟรีคิกจังหวะนี้กิ๊กยิงแล้วก็โอ้โห เต็มเต็มครับเบล โอ้ ลูกนี้นี่ต้องทุ่มทุนสร้างครับต้องเสียสละเลยครับ โอ้กิ๊กนี่ง้างเต็มเต็มครับ เอาแล้วเปิดลูกนี้ไม่ดีตัก บอยหลบเข้าซ้ายแล้วจะไปต่อจังหวะนี้เกอร์ยังแหย่ทิ้งออกข้างไปได้ครับยังเป็นลูกทุ่มของ Black Eagle ทางด้านซ้ายครับ บอยย้อนกลับมาเบล โอ้แล้วจังหวะนี้ไม่ดีครับกิ๊กโมงอ้าวบอลไม่ไปไหนครับจังหวะสุดท้ายให้มาบิ๊กหลุดเดียว ชิปแล้วไม่ได้ครับเบลโอ้โหดูว่าจังหวะนี้ super save ครับแต่ทิ้งมาแล้วก็ยังไม่ได้ครับโอ้โหดูว่าจังหวะแบบนี้ครับ บิ๊กครับแม่ โอ้โห จังหวะยิงนี่ทำได้ดีแล้วครับแต่ว่าต้องคมครับ โอ้โหเบลนี่เมื่อสักครู่ถ้าไม่มีเบลนี่เสียแล้วประตูเมื่อสักครู่ กิ๊ก จังหวะนี้วนอยู่อ้าวแล้วจ่ายผิดมาให้ไบเกิลไหลออกมาทางโอ้แต่ติดเครื่องมา ไหลแล้วยิงชิปไม่ได้ครับโอ้โหนี่ก็ได้ยิงเหนือเลยครับบอย โอ้จังหวะเมื่อสักครู่ได้ยิงแพ้มันเข้ากรอบนี่ก็มีโอกาสเลยครับ โอ้โหจังหวะควบมาครับแม่บอย โอ้โหดูว่าเสียท่าเลยครับเมื่อสักครู่ผู้สับตู ชิปมาเนี่ยเรียบถ้าตรงกรอบนี่ได้ประตูแน่นอนครับจังหวะนี้ผู้รักษาประตูออกมาไม่เจอบอลแล้วด้วยครับ มดทุ่มมาบอยดูว่าเกมนี้เปิดหน้าแรกเลยครับ กิ๊ก ยิงด้วยเท้าขวาโอ้โหแล้วก็ยังติดเซฟครับ นี่ครับตอนนี้ต้องโอ้โหดูครับ super save เป็นพลวันเลยครับผู้รักษาประตูของ Black Eagle ครับ ไปมุมทางขวาแสงดัน ชิปมาตรงกลางโหม่งแล้วก็เท้าซ้ายยิงซ้ำ ไป มด โอ้โหเตะแล้วฉลับออกข้างครับแม่จังหวะนี้ไปลูกทุ่มของ Black Eagle ทางด้านซ้ายครับ จังหวะจ่ายทะลุเมื่อสักครู่ของตั๊กนี่ทำได้ดีจริงๆครับ จ่ายนี่บอยได้เปรียบเลยต้องได้เปรียบเลยครับจังหวะหลุดขึ้นมาครับ ทุ่มขนานเส้นมาเอารถเปิดไม่ดีจังหวะนี้บอยขึ้นมาทางซ้ายตัดเข้าในไม่ได้ยังไปติดเกอร์ โอ้จ๊อบสกัดแล้วก็ผิดเหลี่ยมครับ ยังแย่ทิ้งออกข้างไม่ได้ครับจ๊อบ ยังเป็นลูกทุ่มของไบเกิลครับ ก็ยังจะนี่พยายามจะยัดกลับมาให้ต้อมครับมันก็ยังไม่ได้ครับ โอ้ต้องเปลี่ยนทุ่มครับเบล ทุ่มเข้ามาในกรอบแล้ว ทันแลบมายิงสวนทันแลบเราออกข้างครับ ยังได้ลูกทุ่มทางด้านขวาสำหรับไบเกิลนด พุ่งลึกมาในกรอบโทษเกอร์มงแล้วก็จังหวะสองตั้มกระดกต่อตี โอ้โหเบิ้ลยาวจังหวะนี้บอลตกมาตั้มปล่อยแล้วก็ดูจังหวะนี้เกอร์มงมาเข้าทางของแบเกิลต้องหนุนมาไม่ดีครับแต่ว่าท็อปเล่นปลอดภัยไว้ก่อนครับนี่ครับมงทิ้งออกข้างไปเลยครับยอมเสียเป็นแค่ลูกทุ่มครับ ทุ่มลึกมาในกรอบโอ้โหแล้วบอยลูกนี้ได้ขึ้นครับ จังหวะ ตัดเข้ามานี่จังหวะมันไม่ได้ครับมงหลุดกรอบไปเองครับ บิ๊ก ในแนวลุกเนี่ยบิ๊กกับกิ๊กครับของคู่หูอันตรายเลยครับ ถ้าจะปิดเกมลุกของทางด้านแสงหิรัญให้ได้ต้องจับสองคนนี้ให้อยู่แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างลำบากเหมือนกันครับ ตามให้มาแล้วยิงไม่ตรงกรอบอีกครับกิ๊กโอ้โหจังหวะที่ตั้มครับ ให้มานี่ไม่ต้องจับเลยครับโอ้โหจ่ายมานี่ ไหลเข้าทางเท้าซ้ายด้วยจังหวะเมื่อสักครู่แต่ว่าแปรหลุดออกนอกกรอบไปเองครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามามงตั้งเข้ามาแล้วจังหวะนี้จ๊อบหาบอลไม่เจอยังพัวพันกันอยู่แล้ว ได้ฟาวล์จังหวะนี้ไปเข้าพวดพลาดไปหน่อยครับบอย เล่นสั้นเลยครับแสงหิรัญเกอร์ เปลี่ยนวางซ้ายครับเล็ก เกอร์ ฝากออกมาทางขวาจ่ายไม่มาแล้วก็ จังหวะนี้ยังได้เป็นลูกทุ่มครับแสงหิรัญ เกอร์ เปิดบ้างครับจังหวะนี้เราหม่งเอ้าชนเสาแล้วเข้าซองแล้วโอ้โหจังหวะนี้นะหม่งโอ้ถ้าไม่ชนเสานี่เข้าประตูตัวเองแน่นอนครับ ไหลออกทางซ้ายเล็กยังเก็บบอลได้กลับมาตั้งกันใหม่ครับเกอร์ เปิดลึกมากิ๊กพักอกแล้วโอ้โหนี่ยิงลูก สาวใส่เต็มๆด้วยเท้าซ้ายอะจังหวะพักอกนี่มาแต่งให้มันเข้าเท้าซ้ายเลยกิ๊กจังหวะแรก โอ้เป็นผู้เล่นที่แต่งจังหวะแรกได้ค่อนข้างดีครับ กับบอลเนี่ยถ้าเกิดว่าเสียจังหวะเอาแล้วตักโอ้โหจังหวะนี้ก็เกือบจะได้เหมือนกันครับ ยังเป็นตั้งเตะครับเล่นสั้นเลยครับแสงรันเกอร์ให้มาพี่ตั้ม ชิปไม่ผ่านยังเตะทิ้งออกมาได้ แล้วปล่อยออกข้างครับกิ๊กเอาไปลูกพุ่งครับแสงรันเล็กไปพุ่งเบนทางซ้ายครับ เล็กยัดเสาแรกลูกนี้มุมมันไม่มีแล้วจังหวะนี้พยายามจะยิงยัดก็หลุดออกหลังไปเองครับ การเตะจากปากประตูครับไบเกอร์เตะทิ้งบอลยาวมาทางซ้ายสวยด้วยครับเบลดูดบอลลงแล้วไม่ออกครับไต่เส้นจังหวะนี้แล้วก็ฉลับออกข้างครับ ดูว่า Black Eagle ทำเกมไม่ได้เป็นรองนะแสงอ้าวแล้วบอยโอ้โหเจ๊ลูกนี้คนเดียวครับจังหวะนี้โด่งมันต้องบอกว่าบอลมันมาโด่งแล้วก็ มันย้อยตกลงหัวแล้วมันโหม่งลำบากแล้วพยายามสะบัดแล้วครับ เกอร์เลี้ยงขึ้นหน้ามาเองครับซ้ายขวาออกมาทางขวาจ๊อบ เปิดเสาไกลแล้วโอ้โหยังปัดทิ้งออกมาได้ โอ้แล้วสาดมาสวยด้วยครับ โอ้ตักจับแล้วยิงเสาแรกโอ้โหยัง super save ต้องสับตูทุ่มเร็วมาบิ๊กจับบอลลงสวยครับ แล้วโอ้โหนี่แย่ที่บอลสวยจริงครับตักเอาเป็นต้อมครับ บอยตัดเข้าในแล้วโอ้โหเปลี่ยนแกนนิเกอร์รอดักอยู่แล้วครับอ๋อจะสวนกลับครับแสงหิรัญจ๊อบทางขวา จ่ายทะลุช่องไม่ได้ครับลูกนี้บอยจะไปแตะอ้อมตัวเอ้าเสียบอลให้กับแสงหิรัญ โอ้โหแล้วนี่บิ๊กลูกนี้เล่นยากแล้วครับ โอ้ยเตะ กรรมการอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วครับ โดนใบเหลืองเลยครับตีโอ้โหจังหวะนี้เข้าพวดไปหน่อยครับจังหวะเลี้ยงบอลยาวนิดเดียวครับบิ๊กแม่ตีนี่อ่านจังหวะอยู่แล้วครับเตะแล้วเป็นบิ๊ก ลูกนี้ยังไม่โดนที่บอล แล้วฟรีคิกอยู่ที่บอลนี่เป็นคิกครับ เหลี่ยมนี้เท้าซ้ายครับ ยิงเราก็เรียบร้อยเลยครับนี่ครับ โอ้โหนี่ก็เนี่ยยิงดีจริงๆครับจังหวะนี้ต้องให้เลยครับเมื่อยิงเสียบเสาสองเข้าไปเลยครับ 1-0 แล้วตอนนี้สำหรับแสงหิรัญครับโอ้ไม่ได้ด้วยเล่ตอนนี้เอาด้วยกลเลยครับเซตพีครับ โอ้โหเป็นทางด้านแสงหิรัญครับตอนนี้ขึ้นนำแล้วเป็นกิ๊กด้วยครับศูนย์หน้าดาวซันโวประจำทีมครับ โอ้โหดูครับโอกาสมีจากฟรีคิกทำจนได้ครับแสงหิรัญ โอ้จังหวะนี้มาได้ฟรีคิก <laughs> เหลี่ยมนี้ได้เป็นเท้าซ้ายของ คิกเนี่ยเหลี่ยมเดียวกันเลยจังหวะที่ได้ประตูเมื่อสักครู่ครับ บอยได้ลูกสูตรให้ไปหมดยิงแล้วบอลฉลับเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ดูว่าจังหวะนี้ดูว่าไปขุกขิกหน้าปากประตูแล้วยิงไปเรียบร้อยครับ <laughs> ผู้รักษาประตูเมื่อสักครู่โดนบังมิดเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับได้ประตูได้มาเนี่ยยังไม่ถึงนาทีดีเลยครับแสงหิรัญ โอ้โหมาตัวประตูตีเสมอจากฟรีคิกเหมือนกันครับโอ้จุดเริ่มต้นครับ ดูว่ากลายเป็นลูกสูตรที่ถือว่าประสบความสำเร็จครับ Black Eagle จังหวะนี้ โอ้โหนี่ครับเมื่อสักครู่ประกบกันไม่ดีแล้วเสียท่าเลยครับลูกสูตรเมื่อสักครู่ครับ กำแพงเนี่ยใช้ถึง3คนครับจังหวะเมื่อสักครู่ก็เลยไม่มีตัวประกบผู้เล่นของ Black Eagle ครับ ไปทิ้งมา แล้วจังหวะนี้เล่นที่บอลครับ กระโดดมาเบล โอ้จะไปเล่นยากครับลูกนี้เล็กฝ่ากลับมาพี่ตั้มจับบอลไม่ได้ลูกนี้หลุดออกข้างไปเองครับ เบลทุ่มข้ามฟ้ามามด โมหมุนต่อสวยตัดทางขวา โอ้โหแล้วพลิกลูกนี้สไปทางแคบแล้วกรรมการให้ฟาวล์ครับนี่ไปใช้มือนิดนึงครับเล็ก โอ้โหเสียฟาวล์แล้วเป็นฟรีคิกอีกแล้วครับ จังหวะนี้มีลุ้นจากฟรีคิกครับอยู่ที่บอลนี้เป็นบอยครับ เดี๋ยวต้องดูว่าจังหวะแบบนี้ครับ บอย กำแพงสองคนลูกนี้เปิดโอ้โหน้ำหนักมันลอยเยอะครับโอ้โห เปิดเมื่อสักครู่น่าจะปานนี่กว่านี้นะสำหรับ Black Eagle เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับสวยครับจ๊อบติดเชือกมาตรงกลางให้มาพี่ตั้มดูดบอลลงแล้วฝ่ามาทางขวา บิ๊ก ตัดเข้าในยังไม่ได้ดูว่าตัวประกบติดเลยครับบิ๊ก โอ้แล้วไปจังหวะนี้มดกับโดนใบเหลืองอีกคนหนึ่งครับแม่จังหวะว่าสักครู่ไม่โดนบอลเลยครับ โอ้ดูครับบิ๊กนี่ไปกับบอลดีจริงๆครับแม่เรียกฟาวล์แล้วเรียกใบเหลืองให้กับ ผู้เล่นของ Black Eagle ถึง2คนครับตอนนี้โดนใบเหลืองไป2คนเซนเตอร์ฮาล์ฟกับวิงแบ็กด้านขวา โอ้เล่นลำบากแล้วตอนนี้สำหรับ Black Eagle แต่ว่าฟรีคิกจังหวะนี้น่าสนใจครับก่อนหน้านี้เป็นกิ๊กเหลี่ยมเท้าซ้ายแต่ว่าจังหวะนี้ เปิดติดจังหวะ2ให้กลับมาที่ตามเปิดลึกแล้วก็โอ้โหจังหวะนี้ไปปัดทิ้งครับ ไม่ไว้ใจครับ ต้องปัดทิ้งเอาไว้ก่อนครับ ยอมเสียไปลูกทุ่มครับ แสงดาวทุ่มลึกมาในกรอบตีมงทิ้งออกมาได้ครับ ทุ่มลึกมามดมงแล้วจังหวะนี้ตามไปเล่นต่อไม่ได้นะแต่ว่ายังได้เป็นลูกทุ่มครับ ให้มาเกอร์ เล็ก ย้อนกลับมา ต่อ บอย เนี่ยพยายามจะไปปิดอ้าวจังหวะนี้ ไปเคลียร์ทิ้งไปเลยครับ โอ้แล้วบอลกระดอนดูครับเกอร์บางแล้วก็อ้าวจังหวะนี้กระโดดกลับมาได้อ้าวแล้วไป แล้วจอดาว่ายังไงครับโอ้โหนี่ครับไปขวางชัดเจนเลยครับจังหวะนี้ผู้รักษาประตูออกมานอกกรอบครับ แล้วโดนใบเหลืองไปเลยโอ้จังหวะแตะหนีครับบอยนี่ครับ โอ้เมื่อสักครู่นะน่าสนใจครับถ้าอยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ยได้จุดโทษแน่นอนครับจังหวะนี้ แต่ว่า โอ้โหนี่ครับมันอยู่นอกกรอบนิดเดียวครับ นี่ครับโอ้แล้วได้ใบเหลืองไปเลยผู้สามตัวโอ้จังหวะเมื่อสักครู่ออกมาตัดบอลนอกกรอบครับ โอ้โหแล้วคู่ต้องไปปล่อยให้บอยครับกระชากผ่านไปได้เรียบร้อยแน่นอนครับประตูโล่งๆครับ ต้องตัดฟาวทิ้งครับจังหวะนี้ โอ้แล้วฟรีคิกจังหวะนี้นี่โอ้ถ้าจะบนเส้นเลยครับบอยวิ่งมายิงโอ้โห นี่ให้น้ำหนักไปทางซ้ายเยอะเกินไปครับบอย หมดเวลาบาดเจ็บกัน1 นาทีครับครึ่งเวลาแรกโอ้โห ดูเกมนี่พลิกไปพลิกมาจริงๆครับ โอ้เมื่อสักครู่น่าสนใจครับถ้า Black Eagle ขึ้นนำมาเนี่ยเวลาที่ถูกต้องเลยครับ เตะทิ้งออกข้างไปยังได้เป็นลูกทุ่มครับแสงหิรัญ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ1 นาที เตอร์ให้มาบิ๊กเล็ก ตัดเข้าใน เปิดลึกลูกนี้เตะนี่ครับบิ๊กมงทิ้งออกไปครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บก็ตอนนี้1-1ครับบิ๊กโอ้โหแล้วดูแย่งที่บอลสวยให้มาทางซ้ายจังหวะนี้ ดูครับน้ำหนักมันไม่ได้แล้วบอลแก่ทิ้งออกข้างไปครับ แค่ทดเวลาตอนนี้เนี่ยก็อยู่ใน ช่วงทดเจ็บทดมาสักพักหนึ่งแล้วครับก็ยังพอมีเวลาสำหรับทั้งสองทีมครับให้มาบิ๊กจ่ายไม่ผ่านเฟลเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับแสงหิรัญทางด้านขวาก๊อฟ ตุ้มย้อนกลับมาเล็ก โดนโอ้โหสองคนไปได้3-2ครับโอ้โหต้องจังหวะนี้จ่ายได้รีบร้อนเกินไปครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันใน